สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ วันนี้เรามาแกงคั่วกระดูกหมูกันนะคะ แกงคั่วกระดูกหมูใต้จ้ะ แกงใต้พริกแกงตำเองค่ะ สีจะเข้มข้นนิดนึง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กะปิ พริกไทยดำ กระเทียม ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ข่า เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ใบมันโรยไปนิดนึงแต่ไม่ได้ให้ดูตอนตำพริกนะคะ เมื่อวานตำครึ่งชั่วโมงค่ะ กว่าจะแหลก ตำพริกแกงใต้กว่าจะแหลก ตอนทำไม่ได้ทำให้ดู ใส่พริกไทยเผ็ด ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะแกงใต้มันจะต้องเน้นพริกไทย แต่ถ้ามีพริก อันนี้ใช้พริกแห้งค่ะ พริกแห้งมันจะออกสีแดงๆ แต่ถ้าใครมีพริกกะเหรี่ยง สีเหลืองๆนะคะ อันนั้นจะสีจะสวยค่ะ เวลาแกงออกมาแล้วสีจะสวย นี่เราก็จะมาเคี่ยวนะคะเนี่ย เคี่ยวให้มันเปื่อย ให้กระดูกหมูเปื่อย แล้วมันก็จะน่ากิน สวัสดีวันศุกร์ขอให้คนทุกคนมีความสุขทุกๆคนนะคะ วันศุกร์นี้ วันพรุ่งนี้ก็หยุดงานกันแล้วค่ะ เสาร์อาทิตย์ แต่ถ้าตอนสุดท้ายเราก็มีหัวข่าเป็นแว่นๆหั่นลงไปด้วยก็ได้นะคะ ตะไคร้หัวข่าแล้วก็ใบมะกรูด ใส่โรยหน้าลงไปค่ะ สุดท้ายท้ายสุด จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่พริกแกงนี่ต้อง พริกแกงตลาดเราไม่มีค่ะ เราก็เลยต้องตำเอง แต่ถ้าเรามีพริกแกงตลาดเราใช้พริกแกงตลาดเลยค่ะ ง่ายดี ใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปเลยช้อนสองช้อนก็ว่าไป ตอนนี้ยายก็ชอบเผ็ดค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะพริกจะประมาณเอานะคะ ก็ 20-30 เม็ดอะค่ะ พริกไทยครึ่งช้อนชา ช้อนชา พริกไทยดำช้อนชา กระเทียม4กลีบ กระเทียม4กลีบ ใบมะกรูด 2-3 ใบ ขมิ้น ลืมไปค่ะ ขมิ้นสักข้อมือ 2 ข้อมือก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบสี เข้มสีอ่อน กะปิ ตำเสร็จสุดท้ายเราก็ใส่กะปิลงไปค่ะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เกลือลงไปหน่อย แล้วก็ปรุงรสเลยตามใจชอบอะค่ะ ชูรส รสดีอะไรก็ว่าไป เครื่องปรุงรส แค่นี้ก็สีสวยไหมคะ นี่ค่ะ เคี่ยวกำลังได้ที่ กำลังเปื่อยๆค่ะ หอมมาก เสียดายค่ะ ขาดสตอ ต้องกินกับสตอ ขาดสตอแล้วลูกเนียง แต่กินกับพวกนี้แล้วอร่อย ร้อยจังหู้ ของชอบเลยค่ะ อันนี้ก็ตามนี้เลย โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ